กระจองไอจีเดินทางจี
สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง
โด ในซุ้มหลังคาสีน้ำเงินเด้อเนเด้อจีโดดังซามสั้นควันเมืองถ้วยเน่
วันนี้ก็ พ่อลูกทำอะไรกันนะคะ
จอยเสียจอยแม่คลุมครองกันเจ้า
เส้นบอกเจ้าที่
แง่เจียงจีกัวดุงกัวลือกันได้จุเน่จุเน่เจ้าดิ่งป๊อบดิ่งโผล่ดิ่งอีก็เด้อเจียงก็ได้ไหวก็ไม่คุ้นจะดิ่งทะทวงกันเจ้าพี่ไปกันเจ้าจั่วพื้นในเวลาลบกับพื้นเตในก็เจ้าจุนเตจุกเล่าเด้อในท่านเจ้าที่เจ้าภูมิปุยาตายายปุยาตาทวดเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องคลองบึงเสียงสิทธิ์พิสถานกบแน่เจ้าจ้าจังหวัดกันเจ้าเด้อเด้อคุณพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิมาแน่ก็ได้เด้อโอ้ เชิญเชิญเชิญจุจ้าจังหวัดเด้อเน่ ไหวแล้วของเจ้าบุญเดินทางจี สมมาซาช่วยกวนช่วยเจ้าเด้อจุเน่เด้อ
เอาเส้นเลยเส้นบอกเลย
เจียงเจ้าอีเจ้าตะกอ
โมเบน
บะดิงอ่อนพบอ่อนโพเตันเด้อช่วยเสียช่วยแม่อ้อยก็ไม่คุณเจ้าก็เจ๊เจ้ามั่ว พุทธนาเบตนาชายกับช่วยเสียช่วยแม่คุ้มครองเจ้าไอ้จิกลาจีดูแลก็ไอ้ก็ไม่คุณทีนี้เราจะต่อเตงต่อมะต่อกล้วยต่อคนเด้ออ่ะเชิญเชิญเด้อในจุจาจังหวัดเด้ออ่ะจังหวัดกันละสมมาซาช่วยกวนเจ้าบุญทางไอ้เจียงกีดงกีลือกันได้เน่
เอาเส้นหมาหมู
อ่ะปกปักรักษาช่วยกวนช่วยเจ้าปีไปก่อนเจ้าบุญเตบุญกล่าวบุญได้เน่ อ่ะเตกล่าวแล้วก็จอยเสียจอยแม่คุ้มครองก่อนเจ้าเด้ออ่ะ
นี่ก็คือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าภูมินะคะที่
อยู่
อยู่ที่โรงพยาบาล
ตรงนี้
ครับเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าเราจะพา พ่อพลายคำมีนะคะ
พ่อพายคำมี
มาอี
ได้ กลับบ้านแล้วนะคะคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแต่ว่าพอดีว่า คุณปูนีควาน
ควาน
หายไปแล้ว
มาเอา
หายไปแล้ว
เดี๋ยวมา
มีภารกิจนะคะไม่อยู่นะคะคุณปูนีไม่อยู่
ไป
คุณปูนีบอกว่าขอลาไปปฏิบัติธรรมก่อน
ขอจุ๊บ
ยังไม่รู้ระยะเวลานะคะ
เอ๊ะคนได้ขึ้นกันเลยตัว
ตอนนี้ก็เลยทำความสะอาด
ป้ามากินนะ
คือว่าทำความสะอาดก่อนบ่
ป้า
เดี๋ยวเพื่อนที่มาทำความสะอาดอีกรอบนึงครับมาล้างเองครับ
โอ้ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดอีกรอบนะคะตอนนี้คือพาช้างไปก่อน นี่สเกิลกระไดนี่จีมาเก็บสเกิลนี่ของใครนี่
แม่แม่แม่
ไปแค่ไหนเนี่ย
ไหนสักกันไหน
นู่นอยู่ในร่อง
แม่ แม่
ของดีหรือของครับ
เอาขึ้นมาตัวหลักจาน
แม่จะเอาอันนี้ไปไว้ไหนนี่มันสกปรก
พ่อใหญ่เอ้ยจะพาไปอยู่ที่ซุ้มเลยที่นี่
ไว้นี่แหละเดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไปอยู่ที่ซุ้มนะคะ
ไอ้นี่ลูก
เก็บไว้เลยสเก็นปูนนี่แหละ ไว้หน้ารถก็ได้จ้ะ
เบาตัวนั้นมัดหลังผม
มาดูควานยังไม่เคยจับนะคะ
ไหนมาพูดนะ
มัดสะเลยนะ
ก็เททุกอย่างนะครับเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าช้างไม่เคยจับ
ก็ไม่เคยจับแล้วก็ไม่เคย
ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยขี่
จะขี่เลยนะ
เจ้าของคือไปเลยนะคะเช้ามาก็ไปเลย
ไม่ได้บอก
ไม่ได้มาฝึกให้ควานเข้าเลย
ไม่ได้ไปเลยครับไปที่บ้านคุณเงิน
เอาไปที่บ้านปนเงิน
ครับผม
เว้ายังไงก็ถูก เดี๋ยวรอดูควานจะขึ้นยังไงกันนะคะ ตอนนี้ ส่งควานก็เกียงกันนะคะ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยว
ใครจะได้ขึ้น ใครจะได้
เราให้เขาเกาะขาเบิ้งเกาะขาเบิ้ง เขายกขายกเอาขึ้นเลย โอ้ยสั่งหมู
โอ้เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะว่าพ่อพลายนี่ทรงยังไง
ไอ้ทุกยังได้โตอาจารย์ตาดับไปเลยวะ
โอ้โหพอขึ้นแล้วยกหัวเลยครับ ยกหัวขึ้นเลย
เพราะว่าใครจะกลัวตีหรือเปล่าครับ ไม่ต้องทำขาแข็งนะควานนะ
โอ้ ตอนนี้ก็ขึ้นได้แล้ว โซ่คือยังไม่ปลดนะคะ เมื่อกี้เพื่อ safe นะ safe เพื่อความปลอดภัย
อายุก็น่าจะประมาณ50
ประมาณแหละเนาะ
40 กว่า บอลออกไป
รอดูค่ะรอดูวันนี้ ควานเทนเรารับหน้าที่เป็นควาน ไม่รู้เหมือนกันตานี่แต่ฝ้าอยู่เนาะตานะ เอาแล้วออกมานี่ ช้างใหม่ไดควานยังไม่ได้รู้จักนิสัยใดโอ้ย
เป็นไรแม่ แม่เป็นไรอ่ะ
ควานไหมยังไม่รู้จักนิสัยใดงานต้องออกไกลๆลูก เพื่อความปลอดภัย
ต้องหนีนะ
เดี๋ยวให้ อาจารย์เต้ยคนถือครับ นี่เสืออยู่รอโอ้
นะ ก็ระแวงนะคะควาน ทั้งควานทั้งช้างนะคะ ก็ระแวงกัน เพราะว่าก็ไม่ ทั้งสองนะคะ
ไอ้กัน
เอาลุง
นี่ฮะ
โอเคกลับแล้ว
วันนี้เราก็จะนำพาไป ที่ซุ้มน้ำเงินนะคะ
ไอ้ไม่รู้แต่ตัก
เขาได้ไงบ้านตา แต่ช้างไปเลี้ยงอีกแล้วบ่
เดี๋ยวช้างไปเลี้ยงอีกแล้วนะคะ
ฮะ โอ้ยไว้ดีแล้ว เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ไปช้างไปเลี้ยงอะไรตัวแท้
เจ๊ไปขี่รถป้าเด้อข้างหน้าเด้อ
ว่าตระกูลเรารับเลี้ยงหมดเลยครับ
โอ้ คือแล้ว โอ้โหคุณ ฮะ โอ้ไปแล้วนะคะออกเดินไปแล้ว เดินเร็วมากเลย พอพลายคำมีดูค่ะ ก่อนเล็กบอกว่าทำไมเดินเร็วจังเลยดู เดินไม่ทันเลย โอ้ โอ้สปีดเลยสงสัยอยากไปมาก
ใครอยากไปอยู่กับซุ้มเรานะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ใส่สีดำที่ไปดีกว่า
โอ้ใส่สบายนะนั่นน่ะ ตอนนี้พ่อพลายคำมีเราก็เดินมาแล้วค่ะเดินเร็วมาก ตอนนี้ซึ่งควานที่เดินตามคือเดินไม่ทันนะคะ โอ้โห
เดินเร็วเหมือนช้างหนุ่มเลย
เดินเร็วดูค่ะดู ก็ว่าควานเล็กเรา ตามไม่ทันนะคะดูช่วงก้าวแบบว่าคล่องมากเลย ถ้ามีงาแบบสองข้างนะคะโอ้โหอลังการหัวเชิดนะคะตัวใหญ่ทั้งอ้วนนะคะดู โอ้โหดูตอนนี้คือต้องขี่รถตามนะคะขี่รถตาม
เดินไม่ทันครับ
เดินไม่ทันจริงๆดูค่ะ แว่นป้าไปตัดหญ้านั่นน่ะ ดูค่ะดูอ๋ออย่างนี้
มันจะอยู่ไปแม่
มันจะอยู่ไป
แม่ขอทำแบบนี้ไป
เดี๋ยวขาหัก
แม่
เดี๋ยวเราตามไปช่วงๆเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปรออยู่ที่วงเวียนพระครูประกำเลยดีกว่า
หมวกนี่ก็ปิดไม่อยู่อ่ะ
ตอนนี้ ระยะการเดินทางแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าพ่อพลายคำมีเรา เดินเร็วนะคะแป๊บเดียวก็มาถึง วงเวียนพระครูประกำแล้วนะคะอะไรนะคะหัวเราะอะไร
ตลกอะไร
โอ้ ตลกอะไรไม่รู้ก่อนเต้ย ฮะ เดี๋ยวเราจะถามว่าเขาเป็นอะไรกันนะคะ ซานใจห่างเราเป็นยัง
กลัวช้างลูกปั้นครับ
อันนี้นะ
ครับ
โอ้ ดูระแวงดูระแวงเพราะพลายคำมี ตาปูประกำเอ้ยสมสารเด้อนี่มาไม่ได้พาช้าง อ๋อพอพลายคำมีระแวงนะคะเพราะว่าตรงนี้ช้างเยอะ โอ้กลัวจริงๆกลัวจริงๆดูค่ะระแวงพลายคำมีเราระแวง
9 ตัว
ก็เลยมีอาการนะคะ พลายคำมีก็เลยมาตรงวงเวียนพระครูประกำไม่ได้ต้องเลี่ยงไปนะคะ
กลัวเลย
กลัวหวาดระแวงควานเต้ยต้อง อะไรนะ หัวเราะเลย อ่ะเดี๋ยวนี้เราก็ไปต่อกันอีกนะคะ ตามสเต็ปนะคะเดินทางไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ถึงวงเวียนพระครูประกำแล้ว อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงซุ้มน้ำเงินแล้วนะคะ กดปิดให้ป้าหน่อยกดสีแดงให้ป้าหน่อย
ตอนนี้ครับมาสังเกตดูที่ทีมงานของเรานะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับดูทีมงานของเรา มือหอกนะครับมือหอก
ทักทายหน่อยมือหอก
สวัสดีครับบังไม่ควานนะครับไม่เห็นนะครับโอ้สวัสดีครับทีมงานอลังการนะครับทีมงานของเรา
ใช้แต่วัยรุ่นใหม่ๆ
นี่ครับ มีแต่วัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับเพื่อการเรียนรู้นะครับก็มา
รถคันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยเพราะว่า
โอ้ส่วนฝั่งนู้นเป็นหมูเบรนนะครับ
ไปเร็วๆ
ไม่ต้องหรอกพี่
ไปเร็วๆครับพ่อไป
ก็ไม่จีอ่ะก็เขาใส่เลย
ดูครับว่ารถของเราไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่า หมูเบรนของเรานะครับใช้ขาปั่นเอานะครับโอ้โห นี่ทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาก็เกือบจะถึงซุ้มสีน้ำเงินของเราแล้วนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับเมื่อกี้พ่อใหญ่คำมีของเรามีอาการนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มีช้างตกมันอยู่นะครับ โอ้โหดูมือหอกอลังการนะครับทีมงานเรา ทีมงาน อะไรอาจารย์ ทีมงานจิ้มจุโอ้ทีมงานกินจุนะครับทีมงานกินจุเดี๋ยวเราไป รอดูพ่อใหญ่คำมีต่อเลยครับที่ซุ้มเรานะครับ
อ้าวสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะคะใช้ระยะเวลาไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงนะคะ เร็วเพราะว่าพ่อพลายคำมีของเราเดินเร็วมากดูค่ะ ถึงซุ้มน้ำเงินแล้วนะคะยินดีต้อนรับพ่อพลายคำมี
ต้อนรับเข้าสู่
มา ซุ้มน้ำเงินนะคะซุ้มน้ำเงินแล้ว
ซุ้มน้ำเงินซุ้มพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะให้พ่อพลายคำมีนะคะ ผูกไว้ด้านนู้นก่อน ในช่วงเวลาที่คุณปู่นะคะ ไม่อยู่เราก็จะ ดูแลแทนก่อนนะคะ ซึ่งแกไม่รู้ว่าแกจะไปปฏิบัติธรรม แบบยาวนานขนาดไหนนะคะ เผื่อบางทีอาจจะซึ้งในรสพระธรรมอาจจะบวชต่อเลยก็เป็นได้อันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะต้องรอติดตามตอนต่อไป
อ๋อหลักอยู่นี่บ่
อยู่นี่ ถึงแล้วเพราะเรามี
เรามีทุกที่นะครับตรงนี้ก็หลักนะครับนี่
ตรงนี้มีตอหม้อด้วยบ่อ๋อมี
ตอหม้อมี2ตอหม้อครับ
เรามีตอหม้อพร้อมผูกนะคะนี่ไว้สำหรับผูกกลางคืน
สำหรับช้างมาใหม่
รับช้างมาใหม่หรือว่า
ครับ
ช้างกักตัว
เอาไว้แบบเปลี่ยนแบบ
เอาไว้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ
พื้นที่
อาจารย์นะไป
กล่าวไปว่า
<laughs> คำอย่างนั้น
ยานอย่างอีกมาฮอดนี่แล้วก็ยังอยาก
ยั
เป็นอย่างอยากอยากเห็น
นบ่อยากเฮ็ด
เอ้า
กินเลย โอ้คำมีกับคำผาน
ตัวใดคำผ่าน
<laughs> มีฉายามาไหมเอ้า พลายคำมีเป็นคำอะไรยัง
คำก้อน
คำก้อนเนาะคำมี
อันนี้คำตัน
คำผานเนาะคำผาน <laughs> คำตัน คำก้อนคำมี
ก็ถือว่า
ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะหลงมานี่
นี่นะเพื่อนๆนะ